คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง โอ้ยมาเด้อค่ะเก็บเห็ดค่ะ หลายคักหลายแน่เบิ่งค่ะเก็บเห็ดชั่วโมงเดียวได้ถังบักใหญ่หนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะ อัน แรกๆคนไทยบ้าน ชาแนล ได้เฮ็ด YouTube ให้เบิ่งอยู่ค่ะแต่ว่าอัน มันบ่เกิดหลายปานนี้ทุกปีมันก็บ่หลายปานนี้แล้วก็ดอกใหญ่พร้อมค่ะพุ่นน่ะอยู่ไกลๆพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยค่ะเหลืองๆพุ่นล่ะค่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยคนไทยบ้าน ชาแนล เก็บได้ถังหนึ่งอันมีแต่ดอกใหญ่ๆอันว่าสิบ่เฮ็ด YouTube ดอกค่ะมื้อมื้อนี้ว่าคนไทยบ้าน ชาแนล บ่มีเวลามาค่ำบ่ค่ะอวยเบิ่ง อืม มา ออกบ้านมาประมาณสามโมงกว่าๆมาฮอดป่าก็สี่โมงเนาะค่ะขี่มอเตอร์ไซค์อีตรงๆมา อันมันเป็นทางปิดไหมค่ะ อัน เอารถใหญ่เข้ามาบ่ได้มันปิดประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละค่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งเขาเกิดอยู่ในนี่ตะกี้ดอกน้อยๆนึงแถวนี้บ้านเกิดค่ะคนที่บ้านชาแนลมาหยามรอบนึงแล้วค่ะ อัน สะอ่อน ใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำเนาะค่ะสะอ่อนเขา ถุงมือก็มีข้างเดียวค่ะ ว่าสิไปอีกกันสองจุดสามจุดนี่แหละค่ะคือสิบ่คือดอกหมองนี้แก้วจัด มีน้องใส่ได้บัดที่นี่ค่ะมีสำนี มีทางเดียว ทางนึงอยู่อันอยู่รถพุ่นล่ะค่ะมึง แห้ง แต่คนที่บ้านมึงนี่หน่อยสิก็จงไว้เด้ค่ะ ตะกี้แงะไปเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้บ่แงะไปเฮ็ดกินหรอกค่ะดอกแตกๆใหญ่ๆน่ะหลายค่ะคนในบ้านชาแนลกินบ่ไหวตอนนี้มันหลายเกิน นี่หน่อยจงไว้มันใหญ่ อาทิตย์นี้บ่มีฝน สิใหญ่บ่วุ้นี่ค่ะมึงมึงมึงนี่หน่อยค่ะ เอาปล่อยเปะจงไว้มาเก็บอีกรอบนึง นี่แหละอันคนที่บ้านชาแนลไว้เก็บไปสองรอบสามรอบเห็นปะ โอ้ยเนาะ โอ้ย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 หลาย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  อันพยายามที่เก็บบ่ให้ดอกมันแตกเนาะค่ะสิเอาไปทำความสะอาดส่งลูกค้า ร้านส่งไป มื้อนี้เขามาเอาหาโล เขายังขาดอีกสามกิโลเขาว่าเขาเอาอยู่ค่ะ เพราะว่าคนไทยบ้านชาแนลยังเหลือลูกค้าอีกห้าโล มันก็ดอกบักใหญ่อยู่ในถังยังดอกใหญ่เลยค่ะเด้อค่ะ เกิดอยู่หญ้าเฟิร์นใหญ่กว่านี้อีก คนไทยบ้านชาแนลมาที่ค่ะเกิดแบบนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นหญ้าเฟิร์นไหมคะ คักแน่เว้ย สวนสวนสวน โอ้ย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  โอ้ยมึงเนี่ย อันเกิดอยู่อันนี้อะไรค่ะ ขาเปีย โอ้ยเนาะ มึงดอกเป็นไง อยากล้ำอยากฟอนกับฟอนบ่ได้ดอกค่ะล้ำบ่ทันดอกค่ะแนวนี่มันหลายโพด มาค่ะมามามา นี่สุกี้สุกี้รถค่ะ ค่ะแม่โอ้ย ยุงก็หลายหลาย เมื่อวานนี่ไปเสียเอาชั่วโมงกว่าๆคือกันล่ะค่ะอัน บ่ใส่เสื้อกันฝนเนาะ มันร้อนเนาะ ยุงก็จั่ว มันนี่ใส่เสื้อกันฝนใส่อัน กางเกงกันฝนร้อนบัดนี้ ลดไขมันไปในตัว โอ้ย ยุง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  มันค่ะ งามค่ะงามเนี่ย พยายามถนอมดอกมันค่ะ อย่ามันแตก แต่มันจะเหนียวนะแดดออก ใกล้สิเปลี่ยนฤดูแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้อุ้ย แตก แตกเอาบ่ได้ทำ สิเมื่อสิ้นเดือนนี้ก็สิบ่ายสามก็สิค่ำละ ก็สิเบิดซีดไปทางใดละไปค่ำๆบ่ได้ละค่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องแมวเอ้ยดอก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  โอ้ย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  เบิ่ง ทึงขาทึงดอกค่ะ ดอกค่ะ เบิ่งผ้าหญ้าอยู่ท่อฟ้ามือโลดค่ะ อยู่ไกลรถมอไซค์นี่แหละค่ะสิบ่ได้ย่างตื่นๆไปเอาถังติค่ะ แต่ว่าถังนั้นถังสิบลิตร แต่ว่าถังนี้มันถัง สิบแปดลิตรเนาะ แต่หงแต่หญ้าแต่ไม้แต่เมยมีหมดเด้ค่ะเพิ่น ดอกบ่งามคนไทบ้านชาแนลก็สิบ่ได้เอามันนี่นี่ก็สิไว้แต่เป็นเสียเนาะค่ะเนาะ เรียกเอา มันเอาไปอัน มันกินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ มันดอกใหญ่แล้วมันบ่เสียบคือดอกน้อย ดอกน้อยก็เอาไว้แต่เก็บม่วนน่ะ มาค่ะมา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  โอ้ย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 มีสุกี้สุกี้รถค่ะ พุ่นน่ะอยู่ข้างต้นไม้พุ่นน่ะค่ะมีพุ่นน่ะ เอาอยู่ข้างต้นไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกเดียว ขาไปทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้ยโอ้ยแตกไม่สิล่ะแตกกันปะคนที่บ้านชาแนลถึงวาน พยายามมัน มันเกิดอยู่ในหูตัวนี้ค่ะ นี่สองดอก โอ้ย แตกซะเนาะ ดอกนี้ก็แตก บ่ค่ะ ถึงว่าพยายามสิบ่เก็บให้มันนั่น จังใดล่ะค่ะอันนี้สิเอาไว้ค่ะแต่มือใดสิได้มาเอาบุ กินบ่ไหว ตอนนี้ มันขายได้อยู่เด้ค่ะดอกน้อยๆนี่ค่ะแต่ว่าคนไทบ้านชาแนลสิบ่มีเวลาไปขายไปขายอัน ร้านไหมคะ คนไทบ้านชาแนลสิเฮ็ดส่งลูกค้าอย่างเดียว กัด จงใส่เตาหมวกใส่บ่สมวกใส่กระเสือละคือสิบ่ย่างไปกลับเสียเวลาดอกค่ะ ให้แมงกินเด้ มึงค่ะ มันแมงก็เป็นมันแตกบ่แตกแดดก็ได้บ่ ถือฝนแล้วก็มาถือแดดจังซี่ไหมคะดอกก็แตกจังซี่ไหมคะ มาค่ะมา อยู่ในป่า หน้าก็ได้ จงไว้ จงไว้จงไว้ บ่จงไว้กับ ให้มาเก็บอีก เอ้ย โอ้ยโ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 ย มองนี่บ่เคยเกิดจักเทียเด้อค่ะเด้อแบบนี้ค่ะเห็นบ่ค่ะอยู่ใน หลืบหิน เบิ่งอยู่ในหลืบหินหลืบผุนในในก็มีบ่ค่ะเห็นบ่ โอ้โห โอ้โห นี่เอาได้บ่นี่คะ ได้บ่คะแมงกิน เอาดอกที่เอาได้ดอกเอาได้ก็มี ดอกเอาบ่ได้ก็ไว้เตียนเตื้ออะ กินบ่ไหว หลายเกิน เขาซื้อโลละร้อยหนึ่งเด้ค่ะนี่ตอนนี้ เห็ดมันเริ่มดอกใหญ่ไหมคะเริ่มถึกฝน ถึกฝนอาทิตย์เดียวดอกใหญ่ ดอกเห็ดก็ออกหลาย ออกหลายเนี่ยบ่ได้เขาลงราคารถค่ะลงราคาหลาดรถ แต่ว่าคนไทยบ้านชาแนล ขายให้ลูกค้า ที่สั่งออเดอร์ หมูแฟตนั่นเสียค่ะ โลละร้อยสามสิบ เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ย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  พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย อยู่ในหลืบอยู่ในหูกับมีเนาะ ดอกใหญ่บ่เนี่ย โอ้ยเนาะเป็ดเกิดยังอยู่ในแต่พ่อแม่พี่น้องโอ้ แต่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 เห็นบ่ค่ะ อยู่ในหลืบอยู่ในหลืบนี่ค่ะ ดึงออกมาสองดอกฮึบ เก็บพัฒนา นี่ไงสิ โอ้ย ยางกูนะในหูทางอื่นกับนี้โอ้ยเนาะ โอ้ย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  ตักเนี่ย โอ้ยเอายากที โอเคค่ะอีพีนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคนไทยบ้านชาแนลขอเก็บเห็ดก่อนค่ะมันมาอยู่กันในหลืบคักแท้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะมาเก็บเห็ดสวัสดีค่ะ